โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องไอดีนะครับ โอเค <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาสอนการใช้ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Moon Animator ปลั๊กอินนี้เอาไว้ทำอะไร ปลั๊กอินนี้เอาไว้ทำแอนิเมชันนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราต้องมีปลั๊กอินนี้ก่อน โดยวิธีการเอาปลั๊กอินนี้ก็คือไปที่ Home
ตรงอีกตรงอีกประมาณยี่สิบบล็อก
Toolbox เอ่อ แล้วก็มาคลิกตรงโมเดลตรงนี้แล้วเลือกปลั๊กอินนะครับ
แล้วก็จะถึงพิกัดที่น่าจะเจอ
โอเค แล้วก็จะมี Moon Animator อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้อง search หรอก มันก็เจออยู่แล้วนะ เพราะมีคนใช้เยอะนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดมาเลย ส่วนใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ โอเค มาใช้แบบเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเราอยากจะทำแอนิเมชันนะครับ เราต้อง Character Insert นะครับ ตัวละครใครก็ได้ต้องใส่ชื่อหรือ ไอ ดี ไปก่อนนะครับนะ โอเค แล้วก็สามารถเอ่อเสกมาได้นะครับ อันนี้คือตัวผมนะ จะเสกเป็น อาร์ หก อาร์ สิบห้า หรือ Everybody ก็คือตัวเหลี่ยมนั่นแหละ แต่ผมเป็นตัวนี้นะเสก Everybody ดีกว่า เพื่อเป็นการให้มันง่ายนะครับ
เอาอีก
โอเค โอเค
ลบ
เสกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนวิธีการขยับไอ้ตัวที่เราเสกมาเนี่ยก็คือไปที่ Moon Animator นะครับ ไปที่ เอ่อ ไปที่ไฟล์ New Animation นะครับ แล้วก็ชื่ออะไรก็ได้นะ ผมก็ตั้งชื่อมั่วๆ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ add ตัวของเราเข้าไปก็คือตัวคลิกที่ตัวเรานะครับ หรือจะลากนี่ก็ได้ ได้หมดแหละ คลิกโอเคไป นี่นะครับ เราก็จะสามารถขยับตัวของเราได้แล้วนะ นี่นะครับ สมมุติเราอยากให้มันขยับตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ ก็คือเราก็เลื่อนมาตรงที่เราอยากจะขยับนะครับ แล้วก็ยกประมาณนี้นะครับ โอ้ อันนี้คือถ้ามันมากไปมันก็จะไปข้างหลังเลยนะครับ โอเค อันนี้นี่ครับ โอเค มันก็ไปข้างหลังดี อันนี้นี่ครับท่านผู้ชม เราก็จะได้การขยับแขนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้มันแบบขยับแบบ advance นะครับ แล้วก็เลือกตรงบรรทัดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ
บริเวณนี้แหละเราจะเจอ
โอเค แล้วก็กดเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็มันเราให้ปรับเป็น out หรือ in หรือ in out หรือ out in ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเป็นได้หลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น cubic กับ back นะครับ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันทำแอนิเมชันสวยนะครับ ส่วนอย่างอันอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ หรือไม่ใช้เลยก็ได้ หรือจะอย่างนั้นแหละ กดอันไหนก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ back back มันสวยกว่า แล้วก็จะได้แขนที่ขึ้นมาแล้วก็กลับไปนิดนึงนะครับ มันทำให้สวยขึ้นขึ้นเนาะ โอเค ต่อไปจะมาสอนอีกนะครับว่าถ้าเราทำแอนิเมชันตันไปตรงสามร้อยแล้วเนี่ย เราอยากทำเพิ่มอีกแล้วก็ไปกดที่ edit ตรงนี้และ animation setting นะครับ ปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ สิบวิอย่างนี้ก็จะเป็นหกร้อยนะครับ ก็ confirm ไป นี่หกร้อยเอ้ยสามร้อยหกสิบนะ เอ้ยหกร้อยเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ time ตรงนี้นะครับเอ้ย item ก็คือเอาไว้ add item นั่นแหละครับ ก็คืออย่างเช่นเอ่อมีดหรือตัวเราก็ได้เนี่ยแหละครับ เอา item ต่างๆอะนะ โอเค ต่อไปเป็น time นะครับ time นี่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน เพราะผมเอาไว้ edit animation setting นะครับ ต่อไปเป็น camera อันนี้ถ้าใครอยากทำแบบจริงจัง หรือไม่จริงจังก็ได้มันใช้ง่ายแล้วแรกๆผมก็ไม่เข้าใจแต่ให้พี่สอนนะครับ วี ดี ซี ซี เอช นะครับ เครดิตนะ <coughs> โอเค การใช้ Camera ก็คือ เราต้องเลื่อนไปเลขศูนย์นะครับ ถ้าเราอยากให้ Camera มาขยับมาถึงตรงนี้ โอเค แล้วก็บวก keyframe ไป แล้วก็เลื่อนมาตรงที่อยากให้เราที่เราอยากให้มันขยับถึงนะครับ ถ้าเป็นสามร้อยก็จะยิ่งหกร้อยก็จะยิ่งนาน ถ้าเป็นสามสิบก็สั้นนิดนึง โอเค สมมติผมเราก็ต้องเลื่อนหน้าจอเรามาประมาณนี้ แล้วก็กดบวก keyframe นะครับ แล้วก็จะได้หน้าจอเลื่อนมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากให้มันขยับแบบ advance ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกดได้เหมือนกับ keyframe เลยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค คิว บี กลับมาซิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ส่วนมันยังมีอีกหลาย option เลยที่ผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย